คำเตือนนะเว้ย เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ให้นึกซะว่ามานั่งล้อมวง ฟังผมโม้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ฟังกันนะ เฮ้ย ตั้งใจฟังให้ดีนะ ในแต่ละปีเนี่ย มีรถไถถูกถุยออกมาเป็นล้านล้านๆคัน เพื่อเลี้ยงปากท้องคนแม่งทั้งโลก แต่ในสมรภูมิที่เดือดเป็นไฟนี้ มีแค่ ห้า ตระกูลใหญ่เท่านั้นที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วที่มันกว่านั้นคืออะไรวะ คือการแย่งชิงคำว่าเบอร์หนึ่ง ฝั่งหนึ่งแม่งบอก กูขายได้เยอะที่สุดเว้ย อีกฝั่งสวนกลับ แต่กูทำเงินได้เยอะที่สุด วันนี้แหละ เราจะมาชำแหละให้เห็นจะจะไปเลยว่า ใครคือของจริง แต่ก่อนจะไปลุยกัน เฮ้ย พวกเราเป็นไงกันบ้างวะ สบายดีกันไหม งานการช่วงนี้คงจะหนักหน่วงน่าดูเลยสินะ ไม่เป็นไร มามามา มานั่งพักหายใจหายคอ ฟังเรื่องสนุกสนุกกันตรงนี้ก่อน และถ้าไม่อยากพลาดสงครามครั้งต่อไป ช่วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจให้กันหน่อย ขอนะเว้ย เอาละมาเริ่มนับถอยหลังกันที่อันดับ ห้า เจ้าพ่อรุ่นเก๋าแห่งวงการแมสซี่เฟอร์กูสัน ไอ้สามห่วงในตำนานนี่แหละ คือผู้บุกเบิก คือคนเขียนกฎ ที่ไอ้พวกที่เหลือ แม่งก็แค่ต้องเดินตามรอยตีนที่แกขีดไว้ทั้งนั้นแหละ ที่เด็ดของมันคือระบบเฟอร์กูสัน ฟังนะ สมัยก่อนรถไถมันแค่ลากผานไปทื่อๆ เหมือนควายเหล็ก แต่ตาแฮร์รี่เฟอร์กูสันแกคิดระบบแขนยก สาม จุดขึ้นมา มันไม่ใช่แค่การยกโว้ย แต่มันคือวิชาตัวเบาของหนังจีนกำลังในภายใน มันถ่ายน้ำหนักของอุปกรณ์ข้างหลัง มากดทับที่ล้อหลังของรถไถทำให้รถแม่งเกาะดินแน่นตึ๊บ โดยต้องไปเพิ่มน้ำหนักให้รถมันหนักอึ้ง มันคือสุดยอดเคล็ดวิชาโกงที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล แล้วความถึกของมันน่ะหรอ ขนาดเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีผู้ชายคนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้น่ะ ตอนที่แกจะไปขั้วโลกใต้น่ะ แกไม่ได้เอารถถังไปนะเว้ย แกเอารถไถเฟอร์กูสัน ที อี ยี่สิบ ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ขับลุยหิมะไปจนถึงขั้วโลกใต้ได้สำเร็จเป็นคนแรกที่ใช้ยานพาหนะทางบก คิดดูแล้วกัน มันจะทนไปถึงไหนวะ มาถึงอันดับ สี่ ไอ้หนุ่มเลือดร้อนสุดเฟี้ยว New Holland ไอปีศาจสีน้ำเงินตัวนี้ มันไม่ได้มาเล่น ๆ นะ ตระกูลมันใหญ่ เพราะมันคือผู้สืบทอด ดี เอ็น เอ ความแรงโดยตรงมาจากแผนกรถไถในตำนานของ Ford หลายคนสงสัย Ford หายไปไหน ไม่ได้หายค่ะ แค่ขายกิจการรถไถให้เจ้าหนี้ไงล่ะ แล้วความเจ๋งของไอ้หนุ่มนี่คืออะไร มันเป็นผู้นำด้านพลังงานทางเลือก เป็นเจ้าแรกๆที่คิดค้นรถไถที่ใช้ก๊าซมีเทนเป็นเชื้อเพลิง พูดง่ายๆเลยนะ คือมันหาวิธีเอารถไถคันบะเอ ให้วิ่งด้วยขี้วัวจากฟาร์มของเกษตรกรเองได้ เออ ฟังไม่ผิดหรอก ขี้วัวนี่แหละ เปลี่ยนของเหม็นๆให้เป็นพลังงานขับเคลื่อนรถไถได้ คิดดูดิว่ามันหัวใสขนาดไหน ลดต้นทุนให้ชาวไร่ชาวนาแบบเห็นๆเลย ต่อกันที่อันดับ สาม นินจานักฆ่าจากแดนอาทิตย์อุทัย คูโบต้า หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจุดกำเนิดของไอ้รถไถสีส้มเนี่ย มันมาจากโรงงานหล่อท่อประปาเหล็ก นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเครื่องยนต์ของมัน ถึงทนทานเป็นบ้าเป็นหลัง เพราะพวกมันคือปรมาจารย์ด้านการหล่อโลหะมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อนแล้วโว้ย แล้วทีเด็ดที่ทำให้มันตบพวกรถไถฝรั่งตัวใหญ่ๆ คว่ำกลางนาข้าวคืออะไร คือระบบเฟืองดอกจอกที่ล้อหน้า หนึ่ง. ทำให้มันเลี้ยวได้แคบแบบเป็นไปไม่ได้ สอง. มันซีลกันน้ำกันโคลนได้สนิท และ สาม. มันเลยมุดซ้ายปายขวาในนาข้าวที่เป็นโคลนตมได้เก่งกว่าใครทั้งหมด ไอ้พวกรถยักษ์จากตะวันตก เจอโคลนก็ติดแหงก แต่ไอ้ส้มเล็กนี่มันแหวกว่ายเหมือนปลาไหลเลยโว้ย ชนะกันด้วยสมองล้วนๆ มาถึงรองแชมป์ไอ้ยักษ์เหล็กขวัญใจมหาชน มหินทราจากอินเดีย เจ้านี่อาจจะไม่ใช่รถที่สวยที่สุด หรือล้ำสมัยที่สุด แต่มันคือนักสู้ข้างถนนที่ถึกเหมือนแรด และเป็นแชมป์โลกที่ไม่มีใครเถียงได้ ถ้าเรานับกันที่จำนวนคันที่ขายได้นะ หัวใจของมันคือเทคโนโลยี เอ็ม ดี ไอ มันคือปรัชญาเครื่องยนต์ที่เน้นแรงบิดมหาศาลในรอบต่ำ ประหยัดน้ำมันโคตรๆ และที่สำคัญที่สุด ชิ้นส่วนมันน้อย ซ่อมง่าย ในขณะที่ยี่ห้ออื่นต้องใช้คอมพิวเตอร์เสียบตูดเพื่อซ่อม แต่มหินทรา มึงเอาค้อนมาทุบๆ เคาะๆ แม่งก็วิ่งต่อได้แล้ว นี่แหละคือรถไถสำหรับโลกแห่งความเป็นจริง และแล้วก็มาถึงศึกตัดสิน สองมหาอำนาจที่อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์เบอร์หนึ่ง ฝั่งหนึ่งคือมหินทรา ราชันของมวลชนที่ครองโลกด้วยจำนวน อีกฝั่งคือราชันแห่งเงินตราที่กวาดรายได้เรียบ ก่อนที่เราจะไปดูหน้าตาของอันดับหนึ่ง ผมอยากถามใจพวกเราทุกคนจริงๆ ในใจของพวกเราน่ะ ใครคือเบอร์หนึ่งตัวจริง และนี่คืออันดับหนึ่ง ราชาสีเขียวผู้ไร้เทียมทาน จอห์นเดียร์ เจ้านี่ไม่ใช่แค่บอสธรรมดา แต่มันคือเจ้าพ่อมาเฟียที่คุมวงการนี้อยู่ มันไม่ได้ครองโลกด้วยพละกำลังอย่างเดียว แต่มันครองโลกด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ด้วยข้อมูล และด้วยเงินที่เยอะจนน่ากลัว ตำนานของมันไม่ได้เริ่มจากเครื่องยนต์นะ แต่เริ่มจากช่างตีเหล็กคนหนึ่งชื่อ จอห์นเดีย ในปี หนึ่ง แปดสามเจ็ด ที่คิดค้นไถเหล็กกล้าขัดมันขึ้นมา สมัยก่อนไถมันทำจากเหล็กหล่อ ดินเหนียวมันเกาะติด ต้องจอดขูดดินออกตลอดเวลา แต่นวัตกรรมง่ายๆ แค่นี้ทำให้เขาดังเป็นพลุแตก นี่คือ ดี เอ็น เอ ของบริษัทที่สร้างอาณาจักรขึ้นมาจากการแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยี แต่ความไฮเทคของมันนี้เอง ก็นำมาซึ่งดราม่าครั้งใหญ่ นั่นคือประเด็นสิทธิ์ในการซ่อมครับ จอห์นเดียร์แม่งล็อกซอฟต์แวร์ทำให้เกษตรกรไม่สามารถซ่อมรถไถของตัวเองได้ ต้องพึ่งพาช่างจากศูนย์เท่านั้น มันเลยเกิดคำถามที่ดังกระหึ่มขึ้นมาว่า นี่มันรถไถของกู กูก็จ่ายเงินซื้อมา ทำไมกูถึงซ่อมรถไถของตัวเองได้วะ เรื่องนี้แม่งเปลี่ยนสถานะของเจ้าของรถ ให้กลายเป็นแค่คนใช้งานเท่านั้น น่าโมโหไหมล่ะ และนี่คือความจริง จอห์นเดียร์ไม่ใช่แค่บริษัทรถไถอีกต่อไป มันคือบริษัทเทคโนโลยีที่ดันขายรถไถด้วย รายได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ แล้วเชื่อไหมว่าไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายมาจากอะไร สินค้าแฟชั่น ไอ้หมวกแก๊ปสีเขียวเหลืองโลโก้กวางกระโดดของมันเนี่ย เป็นสินค้าแฟชั่นที่ขายดีถล่มทลายทั่วโลก บ้าไปแล้ว จากวิศวกรอัจฉริยะชาวไอริช สู่โรงหล่อท่อในญี่ปุ่น และช่างตีเหล็กในอเมริกา การเดินทางของห้าราชรถไถนี้ มันสอนให้เรารู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันของเครื่องจักร ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องยนต์ แต่มันคือการแข่งขันระดับโลกเพื่อความมั่นคงทางอาหารของมวลมนุษยชาติ การแข่งขันเพื่อให้พวกเราทุกคนมีข้าวกิน แล้วถ้าเป็นพวกเราล่ะ ถ้าได้นั่งอยู่หลังพวงมาลัย จะเลือกใคร จะเลือกเจ้าพ่อมาเฟียที่ไฮเทคแต่แตะต้องไม่ได้ หรือจะเลือกนักสู้ข้างถนนที่ถึกทนและไว้ใจได้ พิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์หน่อยสิ ผมอยากรู้จริงๆ ขอบคุณที่อดทนทนฟังผมโม้จนจบนะ อยากฟังอยากรู้เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สัญญาว่าจะหาเรื่องที่มันกว่านี้มาเล่าให้ฟังอีก ดูแลตัวเองกันดีๆนะทุกคน